สวัสดีจ้า มื้อนี้ตำน้ำพริกปลาทูใส่บักพริก พริกแห้ง หอมกระเทียมนัวใส่กัน เอามาผัดพี่น้อง ผัดให้มันหอมๆ กินกับข้าวสวยเฮา หายอดกฐินอ่อนๆมาจ้ำ กินอีกแล้วน้ำพริกปลาทู ผัดแห้งๆ ตำเสร็จแล้วก็เอาลงมาผัด ให้มันหอมซะก่อน ปลาทูสองตัว คั่วไป ไฟอ่อนๆกลางๆ ผงนัว น้ำปลาเฮาแค่นั้นละ น้ำปลาร้าเฮาจักช้อนหนึ่ง พอมันหอมๆเนี่ย กินกับข้าวสวย ผักลวกจิ้ม โอ้ แซ่บขนาด กินแบบเก่าคือเก่าเบิดปีเบิดชาติเด้อพี่น้องเอ้ย กินได้คือน้ำพริกเฮานี่ล่ะ คั่วให้มันแห้งๆ น้ำพริกปลาทูเอาลงมาผัด แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนัว ตำๆแล้วมาผัดกับพริกแห้งมันสิหอม กินได้หลาย กินได้หลายมื้อ กินได้โดน เฮาผัดใส่กระปุกไว้ก็ได้ มันจะไม่เสียไม่บูดไม่เน่านะ ถ้าเราผัด ถ้าเราผัดใส่น้ำมันใส่ มันสิหอมอยู่ตลอดเวลานะ หอมแดงกระเทียมเฮาตำใส่กันให้มันหอม กินจั่งใดก็บ่เบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย ไป ปิดไฟก่อน ได้แล้ว ไปเฮาย่างเลาะ โอ้ย โพดโพเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหมูนอนเด้นี่ บ่แม่นหมานอนเด้นี่ หมาหมูนอนคักๆ ใหญ่คักใหญ่ว่า โห ไป เอา มาทางนี้ก็เจอคุณแหลม โอ้ย สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย